สวัสดีค่ะ แฟนๆ ช่องโลกแห่งรักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความรู้สึก เรื่องราวของความรักที่บางครั้งมันก็ไม่ได้มีแค่คนสองคน และบางครั้ง ความใกล้ชิดก็นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงที่คุณอาจไม่ทันตั้งตัว วันนี้เรามีเรื่องราวจากทางบ้านที่ส่งเข้ามา เป็นเรื่องของความอึดอัดใจ ความลับ และความรักที่เกิดขึ้นผิดที่ผิดเวลา แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวเข้มข้นในวันนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวที่ลึกซึ้ง ถึงพริกถึงขิง และต้องการรับชมเนื้อหาแบบ Uncensored สิบแปด plus ที่มากกว่าแค่เรื่องเล่า สามารถไปติดตามความบันเทิงเหล่านั้นต่อได้ที่เว็บไซต์ cavepic dot com นะคะ รับรองว่าเปิดโลกแน่นอน ส่วนตอนนี้ปรับอารมณ์ให้พร้อมแล้วมาฟังเรื่องราวความรักที่ซับซ้อนเรื่องนี้กันค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของนิก นักศึกษามหาวิทยาลัยปีสุดท้าย ที่ชีวิตต้องพลิกผันเมื่อต้องย้ายเข้ามาอยู่ในคอนโดมิเนียมหรูใจกลางเมืองของบอส พี่ชายแท้ๆของเขาเอง จริงๆ แล้วการได้อยู่คอนโดฟรีๆ มันน่าจะเป็นเรื่องดีใช่ไหมคะ แต่มันกลับกลายเป็นนรกในใจเล็กๆ เมื่อบอสไม่ได้อยู่คนเดียว แต่พาไมค์แฟนสาวหน้าตาน่ารักหุ่นดีเข้ามาอยู่ด้วย คอนโดห้องนี้แม้จะหรูหรา แต่เมื่ออยู่กันสามคน พื้นที่ส่วนตัวก็น้อยลงไปถนัดตา บอสให้นิกนอนที่โซฟาเบดในห้องนั่งเล่น ส่วนตัวเองและไมค์ยึดครองห้องนอนใหญ่ แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ที่ซุกหัวนอนหรอกค่ะ มันอยู่ที่พฤติกรรมของเจ้าของห้องมากกว่า นิกเล่าว่าช่วงแรก ๆ เขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นทาสอากาศ บอสกับไมค์มักจะแสดงความรักต่อกันอย่างเปิดเผย ไม่ว่าจะกอด จูบ หรือหยอกล้อกันบนโซฟาที่เขานั่งทำการบ้านอยู่ บางครั้งเสียงหัวเราะคิกคัก และเสียงกระซิบกระซาบจากมุมห้องครัว ก็ทำให้เด็กหนุ่มต้องรีบใส่หูฟัง และเปิดเพลงเสียงดังเพื่อกลบเกลื่อนความขัดเขิน นิกพยายามทำตัวให้ลีบเล็กที่สุด เพื่อไม่ให้เป็นก้างขวางคอความสุขของพี่ชาย แต่ในใจลึกๆ เขากลับเริ่มมองไมค์ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ความใกล้ชิดที่เขาไม่ได้ก่อ แต่มันดันก่อตัวขึ้นในใจเงียบๆ จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในคืนวันศุกร์คืนหนึ่ง บอสจัดปาร์ตี้วันเกิดที่ห้อง และชวนเพื่อนสนิทกลุ่มใหญ่มาสังสรรค์ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์และเสียงเพลงทำให้บรรยากาศในห้องคึกคักจนเกินเลยความพอดี นิกที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนเกิน จึงปลีกตัวออกไปนั่งรับลมที่ระเบียง พยายามอ่านหนังสือเตรียมสอบแข่งกับเสียงเบสที่ดังกระหึ่ม เวลาผ่านไป เสียงเพลงเริ่มเปลี่ยนจังหวะเป็นความเร่าร้อน บอสเริ่มเมาและคึกคะนอง เพื่อนผู้ชายในกลุ่มเริ่มเข้ามานัวเนียใกล้ชิดกับไมค์ซึ่งตอนนั้นเธอก็ดูเหมือนจะปล่อยตัวปล่อยใจไปกับบรรยากาศที่แฟนหนุ่มของเธอเป็นคนสร้างขึ้นมา นิกที่นั่งอยู่ตรงระเบียง บังเอิญมองผ่านช่องว่างของผ้าม่านที่ปิดไม่สนิท สิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงด้วยความตกใจและเจ็บปวด ภาพในห้องนั้นมันไม่ใช่แค่ปาร์ตี้ธรรมดาอีกต่อไปแล้ว บอสดูเหมือนจะสนุกกับการเห็นแฟนตัวเองเป็นจุดสนใจของเพื่อน ไมค์กำลังเต้นและสนุกสุดเหวี่ยงอยู่ท่ามกลางวงล้อมของชายหนุ่มสองคน ที่นิกจำได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทของพี่ชาย แม้จะไม่มีอะไรเกินเลยไปถึงขั้นผิดศีลธรรมร้ายแรงในสายตาคนทั่วไป แต่มันเป็นภาพที่บาดตาสำหรับนิกมาก เขาเห็นรอยยิ้มของไมค์ที่ดูเย้ายวน และเห็นพี่ชายตัวเองที่หัวเราะชอบใจโดยไม่คิดจะหวงแหนเกียรติของคนรักเลยสักนิด นิกทำได้แค่นั่งกอดเข่าอยู่ตรงระเบียงจนงานเลิก เขาตั้งคำถามในใจว่าทำไมพี่บอสถึงทำแบบนี้กับคนที่ตัวเองรัก และทำไมพี่ไมค์ถึงยอม หลังจากคืนนั้น ความสัมพันธ์ของบอสและไมค์ก็เริ่มเปลี่ยนไป แต่ไม่ใช่ในทางที่ดีขึ้น บอสเริ่มเบื่อหน่าย เขาเริ่มมองว่าไมค์เป็นของตายที่เขาจะทำอะไรก็ได้คำพูดหวานหูเริ่มเปลี่ยนเป็นคำด่าทอ รอยยิ้มเริ่มหายไป กลายเป็นเสียงทะเลาะวิวาทที่ดังลอดออกมาจากห้องนอนแทบทุกคืน นิกกลายเป็นคนที่ต้องทนนอนฟังเสียงร้องไห้ของไมค์ที่ดังแว่วออกมา หลังจากที่บอสพลุนพลันออกจากห้องไปเที่ยวกลางคืน ทิ้งให้เธอนอนกอดหมอนร้องไห้อยู่คนเดียว หลายครั้งที่นิกต้องแกล้งทำเป็นหลับเมื่อไมค์เดินออกมาดื่มน้ำด้วยตาที่บวมช้ำ จนกระทั่งวันแตกหักก็มาถึง บอสพาผู้หญิงคนใหม่เข้ามาในห้องอย่างหน้าตาเฉย และไล่ไมค์ให้เก็บของออกไป ไมค์ร้องไห้หนักมากเธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดที่ถูกทรยศหักหลัง แต่บอสกลับผลักไสเธออย่างไม่ใยดี นิกทนไม่ไหว เขาเดินเข้าไปขวางพี่ชายและช่วยประคองไมค์ออกมา ในคืนนั้น ไมค์ไม่มีที่ไป นิกจึงพาเธอไปนั่งสงบสติอารมณ์ที่สวนปากตะกั่วใต้คอนโด เขาคอยซับน้ำตาให้เธอ ยื่นทิชชู่ให้ และนั่งเป็นเพื่อนเธอเงียบๆ จนกระทั่งไมค์เริ่มหยุดร้องไห้ นิกเห็นมาตลอดใช่ไหม ไมค์ถามเสียงเครือ ครับ ผมเห็นทุกอย่าง นิกตอบตามตรง ผมเห็นว่าพี่อดทนแค่ไหน และผมก็เห็นว่าพี่บอสทำร้ายจิตใจพี่มากแค่ไหน ไมค์หันมามองหน้ารูมเมทจำเป็นคนนี้ชัดๆ เป็นครั้งแรกในชีวิต เธอเห็นแววตาที่มีแต่ความห่วงใย แววตาที่ต่างจากบอสอย่างสิ้นเชิง นิกตัดสินใจรวบรวมความกล้า สารภาพความในใจที่เขาเก็บกดมาหลายเดือน พี่ไมค์ครับ ผมอาจจะเป็นแค่น้องชายที่นอนโซฟา เป็นคนนอกสายตามาตลอด แต่ผมเจ็บทุกครั้งที่พี่ร้องไห้ ถ้าพี่บอสเขาไม่เห็นค่าพี่ ให้โอกาสผมได้ไหมครับ ผมสัญญาว่าจะไม่ทำให้พี่ต้องร้องไห้แบบนี้อีกแล้ว คำสารภาพนั้นเหมือนสายฝนที่ตกลงมากลางใจที่แห้งแล้งของไมค์ แม้มันจะดูเร็วเกินไป และดูผิดที่ผิดทางเพราะเขาคือน้องชายของแฟนเก่า แต่ความอบอุ่นและความจริงใจของนิก คือสิ่งที่เธอโหยหามาตลอด และนั่นคือจุดบนเริ่มต้นที่ทำให้รูมเมทจำเป็น เลื่อนสถานะกลายเป็นคนดูแลหัวใจในที่สุด เห็นไหมคะคุณผู้ชม เรื่องราวของความรักสอนให้เรารู้ว่า เพชรต่อให้ตกไปอยู่ในโคลนตมก็ยังเป็นเพชร การที่ใครบางคนไม่เห็นค่าในตัวคุณ ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีค่า แต่แปลว่าเขาตาถั่วต่างหากค่ะ ถ้าน้องๆ หรือเพื่อนๆ คนไหนกำลังตกอยู่ในสถานะที่ต้องทนเจ็บปวด เพียงเพราะรักเขา หรือยอมลดคุณค่าตัวเองเพื่อให้เขาสนใจ หยุดเถอะค่ะ ถอยออกมามองกว้างๆ คุณอาจจะเจอใครบางคนเหมือนนิกในเรื่องนี้ ที่ยืนรอคอยที่จะดูแลคุณด้วยความรักที่แท้จริงอยู่ข้างหลังก็ได้นะคะ ความรักที่ดีต้องทำให้เรามีความสุข ไม่ใช่ทำให้เราต้องร้องไห้ทุกคืนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวในวันนี้ ใครเคยมีประสบการณ์แอบรักแฟนชาวบ้าน หรือเคยเป็นส่วนเกินในห้องแบบนี้บ้าง ลองคอมเมนต์ระบายความรู้สึกกันเข้ามาได้ข้างล่างเลยนะคะ แอดมินรออ่านของทุกคนอยู่ และถ้าชอบเรื่องเล่าสไตล์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องโลกแห่งรักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวเด็ด ๆ ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ